สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะมาดู การกำหนดสิทธิ์การใช้งานของผู้ใช้ในโปรแกรม SGS นะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งจะรู้นะครับว่าโอ้มันทำอย่างนี้นี่เอง หลักๆเราก็จะกำหนดนายทะเบียนนะครับ กับงานวัดผลไว้ก่อน นะครับ วิธีการทำยังไง ขั้นแรกนะครับ เราก็เข้าไปที่ SGS โดยเป็นผู้ดูแลระบบนะครับ เป็นผู้ดูแลระบบ เสร็จแล้วนะครับ การที่จะกำหนดใครสักคนหนึ่งให้เป็นอะไรนะครับ ให้ ค้นหามานะครับ ทีละคน นะครับ ย้ำทีละคน นะครับ ตอนนี้ผมจะกำหนดสิทธิ์ของ คุณครูนะครับ ขออนุญาตปิด คุณครูถนอมจิตนะครับ ผมก็จะค้นหานะครับ ให้ขึ้นมาหนึ่งคน นะครับ ไปค้นหา นะครับ เจอแล้วนะครับ มีชื่อขึ้นมานะครับ เราก็ ให้กำหนดทีละคนโดยการไปคลิกที่ ปุ่มเพิ่ม นะครับ แล้วก็เลือกสิทธิ์ที่จะให้เป็น นะครับ แล้วก็บันทึก ถือเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ถ้าอยากให้เพิ่มอีกสิทธิ์นึงก็ว่ากันไป นะครับ นี่ครับ ถือว่าเสร็จแล้วคนที่หนึ่งนะครับ คนอื่นๆ เช่น ค้นหาอีกคนหนึ่งนะครับ กลับเป็นชื่ออีกคนนึงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็กำหนดสิทธิ์แล้วกันเพิ่ม แล้วเลือกสิทธิ์นะครับ แล้วก็บันทึก ถือเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ในการกำหนดสิทธิ์ จากนั้นเราก็ไปดูทั้งหมดโดยการลบชื่อแล้วก็ค้นหาใหม่นะครับ ก็จะพบสิทธิ์ ที่กำหนดไว้นะครับขึ้นมา ย้ำอีกครั้งนึงนะครับว่า ให้เลือกกำหนดสิทธิ์ทีละคน ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ